ไม่ต้องไปซื้อหรอกคันละ10-20 ล้านเนี่ยเอาโมเดลมารดน้ำเดี๋ยวมันก็โตเหมือนต้นไม้เองแหละเป็นไงล่ะ
เอ๊ะแต่ขอลองรสใส่นอนชาเขียวด้วยสิครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่จ๋าสัญญกรรมมันเจอไปแล้วเดี๋ยวดูนี่ บุ้มนี่โอ้โหไหนผมลองหน่อยได้ไหมฮะ เจ้าต้นแม่จ๋า
เล่นกล้ามมันต้องแบบนี้
ขอบคุณมากเลยครับโอ้จะได้ไม่ต้องบอกแล้ว
นี่ถ้ามาเป็นปากมันติดอยู่ข้างในนี่ทุบมันออกมาอย่างนี้แล้วก็หยิบออกมานี่ได้ใส่แล้วเป็นไงล่ะโอ้โหเฟี้ยว
แล้วขนมผมติดที่มือออกไม่ได้อ๋อดึงออกแล้วก็ทำมันกันสินี่ เยี่ยมเลย
จับตาดูพี่ดีๆนะน้อง มาดูแขนเล็กๆของพี่เอ้ยจะแบบนี่
โอเคฮะ
กูได้ใหญ่กว่ามึงอีกนี่
อร่อยแต่ต้องหยอมมะนาวหน่อยนี่หยอมมะนาว โอ้โหผมก็โง่มาตั้งนานว่าจะใช้อย่างนี้ยังไงมันก็ไม่หมดนี่หว่าแปะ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 เยี่ยมเลย
เล่นกล้ามมันต้องแบบนี้เว้ย
อ๋อได้ฮะได้ฮะได้ฮะเดี๋ยวผมทำมั่ง นี่ทำอะไรนะของกินขอโทษจ้ะแม่จ๋าขอโทษจ้ะแม่และนี่คือวิธีการใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะคะใส่ของคอมาอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้เลยโอเคครับขอบคุณมากผมก็โง่มาตั้งนานนะใส่เสื้อกันหนาวก่อนนะครับ เยี่ยมไปเลยอะ
ไม่ต้องให้ถึงมืออาจารย์นี่เปิดฝาขวดโค้กแบบนี้ มันไม่ยากเลยอะ
โอ้ย เฮ้ยน่าผิดหวังจริงๆเลยอะแม่จ๋า
โอ้โห นี่ลูกหรือภาระวะเนี่ยแดกน้ำกูยังต้องช่วยเอากินเอาไปเอากินกิน อุ้ย แม่งเอ้ยต้องดูแล
เป็นไงล่ะ
คือพิซซ่าเนี่ยแยกชิ้นออกมาแบบเนี้ย แล้วก็ดึงออกมาเนี่ยมันจบแล้วอ่ะ
อาจารย์ครับมันยังไม่ถูกต้อง แม่จ๋าอยากกินพิซซ่า
โอ้โหนี่ลูกคนหรือลูกเทวดาเนี่ยกูต้องให้มึงทุกอย่างเลยจะไม่ได้มีมือมีตีนไม่ได้เอากินโอ้โห
แค่นี้เองครับ
จบหน่อยครับจบมาตรงนี้หน่อยฮะ
อะไรนะครับ
ก็ยิ้มด้วย
ครับอ๋อยิ้มอะได้ครับได้ครับโอเคครับผมโอเค
เตรียมตัว โอเค3 2 1ไปแชะโอเค
เป็นไงบ้างครับผม
บัวเฮ้ยเพื่อนนี่บีบซอสใส่เลยโอ้ยตกใจจังเลยมึงตกใจเลยเนี่ย
น่าเบื่อจังเลยโอ้ย ไม่มีอะไรเลย
แม่จ๋าโอ้ยทำไมมันตักไม่ขึ้นวะ
โอ้ยแย่แล้วต้องใส่หน้ากากป้องกันซะแล้ว เยี่ยมเลย
มันก็ไม่ยากหรอกคุณแค่หมุนตัวแล้วเอาขาวางแบบนี้
ได้ครับเดี๋ยวผมจะลองดู จะแบบ แม่จ๋า นี่นะคะตอนนี้กำลังอยู่นะคะปึ๊บแล้วก็ หายไปแล้วค่ะตอนนี้ยังอยู่นะครับฮึบแล้วก็เอาโอ้ยแม่จ๋า
นี่คือวิธีการเทน้ำที่ถูกต้อง
เอาล่ะกระดาษกรรไกรแล้วก็ตัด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 อย่างเยี่ยมเลย
ตรงไงถึงมือกูก็เอากระบวยตักมาใส่ถ้วยพวกมึงงงอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
วิธีอาจารย์มันยากไปครับก็แค่เอาถ้วยลงไปตักเลยอ่ะนี่ยังไม่ต้องใช้กระบวยด้วยอ่ะแค่นี้โถจานโอ้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แม่จ๋าแตกขอโทษครับ
เสียงอะไรฮะ มือจับแก้วยกน้ำกินวางแค่นั้นแหละ
เหมือนอาจารย์จะยังไม่เข้าใจนะครับ แม่จ๋าอยู่นะ
มึงไปตรวจเดี๋ยวนี้เลยนะมึงพิการไหมเนี่ยนี่แขนขาก็มีให้กูป้อนอีกแล้วโอ้โหอะไรของมึงเนี่ยลูกเวรเลย
แค่นั้นเองครับอาจารย์ที่ง่ายกว่าอีก